ผมทำ
คือถ้าเสาร์อาทิตย์เยอะกว่านี้โอ้ยช่วง
ผมหลงโอ้โห ดีจังเลยครับนี่แหล่งขายของแล้วครับ ใช่
สวัสดีครับพบกับช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับวันนี้มีโอกาสมาที่พื้นที่นครนายกนะครับตำบลดงละครนะครับ มาที่วัดมณีวงศ์
อีกสักปีหนึ่งผมว่าน่าจะพัฒนา
หลังจากจอดรถมาก็จะมี ทางเดินเข้ามาแบบนี้ฮะมีร้านค้าของชุมชนนะครับเยอะเลยครับเนี่ยฮะ
อ๋อเพิ่งเพิ่งสร้างไงเพิ่งสร้างแต่ไม่เสร็จ
อืม
ไม่เป็นไร
นะ นี่ลงชุมชน ลงชุมชน ยู ทู ที ก็เลยแวะมา
นี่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 
ของขายเยอะมากมายงชิดช่วงนี้
เน้นห้องน้ำ
ยงชิดเยอะมากเลยครับ
ตอนเนี้ยเหรอ
ครับ
เออแถวหมู่บ้านนะอย่างใหญ่เลยโลละยี่สิบ
เท่าไหร่ครับ เหรองั้นงั้นไปบ้าน
เอ้าเหรอฮะไปเลยไปเลย
จริงๆมันมันจะหมดแล้วสิ
ไปไปหาที่บ้านเลยนะ
ไปเลย
ขายที่เนี่ยซื้อที่เนี่ยดีแล้วเพราะที่นู่นน่ะมันจะไอ้นี่
จะไปเหมาเลย
อืม
ครั้งที่แล้วผมมาเจอโลละร้อยแปดสิบ โลละสองร้อยลูกเท่านี้เท่านี้เท่านี้
ยอด
สองร้อยแต่เขาคัดอย่างดีเลยนะ
ตอนนี้มันก็กินมันโดนฝนหลายฝนแล้ว
อ๋อ
เจ้าของสวนยังบอกเลยว่าถ้าโดนฝนหลายฝนแล้วจะไม่อร่อย
วัดมายงชิด
ถือว่าใหญ่นะ
อืม
อันนี้เต็มที่แล้ว
วัดมณีวงศ์
เนี่ยแบบ
แต่
ไหว้พระเรียนเชิญด้านซ้ายมือเลยนะคะเข้าตรงเณรน้อยเลยนะคะเข้าไปไหว้พระประจำวัดของเราก่อนนะคะแล้วค่อยขึ้นกราบสักการะพระปู่แม่ย่าด้านบนนะคะ
แต่อร่อยผมก็ไม่เคยกินนะผมผมเพิ่งมากินใช่ ผมเพิ่งมากินครั้งที่แล้วเขาปอกให้กินผมเลยซื้อ สามลูกอ่ะ
เรียนเชิญไหว้พระด้านซ้ายมือก่อนค่ะ
อ่า แฟนผมอยากทำรอยแก้ว
ถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวเราถ่ายรีบถ่ายรูปแล้วเข้าไปดูนิดนึงก่อน แล้วพี่พวกพี่อ่ะก็ไป
จะไปท่าทราย
ท่าทราย
ได้ได้ได้
แบงค์แบงค์แบงค์ แล้วเป็นงี้ได้ แบงค์ประจำหน่อย โน่นครับ
วันนี้มีโอกาสมาลงพื้นที่ที่ดงละครนะครับ กับชุมชนก็เลยมาถ่ายภาพด้วยฮะเก็บภาพให้ทุกคนได้ ชมกันนะครับสวยมาก ข้างในนี้เป็นอุทยานปฏิบัติธรรมหทัยนเรศ เขาบอกว่าสวยมากเดี๋ยวพาทุกคนมาชมข้างใน
ขอเรียนเชิญนะครับท่านที่มาใหม่นะครับ
อืม พื้นที่ไว้อย่างนี้ฮะ ข้างในกว้างมากมีที่แบบว่า เข้าคิวอะฮะต้องเข้าคิวชม เข้ามาถึงแล้วครับ ถ้ำพญานาคไฮไลท์สำคัญ
สวยครับ
ตามศรัทธาจ้า ออกจากถ้ำมาออกประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับออกทางด้านซ้ายนะครับเป็นสวนทางกลับมาทางเดิมนะครับมีป้ายบอกทางออกนะครับ
เข้าถ้ำครับ ก็ สุดยอด ข้างในสวยอยู่ สวยมากครับ เข้ามาข้างในก็จะเย็นๆเออดีเย็นจะได้ครับ สวยเลยครับ
ไหว้พระขอพรนะครับถวายพระไตรนะครับสำหรับน้ำท่านส่งข้างบนได้เลยนะครับ
ดูดิ
หยอดได้หยอดในตู้ได้เลยนะครับ ถวายพระไตรหรือว่าจะสร้างถ้ำร่วมกันนะครับ
ยอด
เรียนเชิญได้เลยนะครับ เดินวนซ้ายแล้วหัวกระบาลทั้งเก้าห่วงนะครับเป็นสิริมงคลในตัวท่านนะครับ
ก็จะมีพระประธานอยู่ข้างใน
เรากำลังทำไปข้างใน
สวยนะครับใช้ได้เป็นไงบ้าง
สวยมากครับ
เป็นไงบ้าง
สวยมากเลย
ฮะ
ดูยิ่งใหญ่
ศิลปกรรมป่ะเขาเรียก
ประติมากรรม
ประติมากรรม
บูชา ได้เลยนะครับ ครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใจบุญนะครับที่ท่านเข้ามาแล้ว อยากจะร่วมทำบุญเป็น
โอ้มีน้ำด้วยครับ
หรือร่วม
สวยเลยครับ
ทำบุญเป็น
อืมดูดิ ใช้ได้เลยครับดูดิ สวยมาก ก็ เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ได้ชมนะครับ ในช่วง วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าคนเยอะมาก นะ เสาร์อาทิตย์นี่แทบไม่มีที่จอดรถอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็ทางเข้ามาเมื่อกี้ ต้องต่อคิวเพื่อจะเข้ามา มาเที่ยวข้างในนะครับ ต้องจัดคิวอ่ะเพราะมันเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเป็นวัน วันปกตินะฮะเป็นวันปกติเนี่ยก็จะพอที่จะเข้ามาเที่ยวได้เลยนะครับคนไม่เยอะมากแต่ก็ เยอะอยู่นะ
เยอะเยอะเยอะวันนี้วันนี้ปกติ
รถลานจอดรถเต็มนะฮะ โอเคเลยครับเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมนะครับ อันนี้อยู่ที่ ตำบลดงละครนะครับ วัดมณีวงศ์ตำบลดงละคร อำเภอเมืองนครนายก เยี่ยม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  เยี่ยม จริงๆถ้ามีเวลาจะเก็บรายละเอียดให้ดีกว่านี้นะครับอันนี้มาดูแป๊บเดียวนะครับ สวยครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้สวยครับใช้ได้เลยนี่ฮะ ตรงนี้ โอ้นานๆอันนี้ถือว่า มาครั้งแรกครับมาครั้งแรกก็มาโดย ไม่ได้ตั้งใจจะมาก็คือมาจากกิจกรรมโครงการ ยู ทู ที นะครับ ก็เลยแวะมาเพราะว่าในช่วงเย็นๆนะครับในช่วงเย็นๆช่วงตอนเนี้ย นะครับแดดก็ยังแรงอยู่นะครับแดดก็ยังแรงอยู่แต่ก็ เข้ามาแล้ว บางอย่างก็กำลังสร้างอยู่นะครับก็ใช้ได้ครับสวยงามครับ มันเป็นเหมือนกับถ้ำจำลอง มีพญานาคนะครับ สวยงาม นะครับ เยี่ยม สุดยอด
เออ
จานภาพมันเหมือน frame rate ตกนี่มันปกติไหม เหมือนมันเหมือนถ่ายอยู่ในที่มืดแล้วมันแบบมันเหมือนเฟรมมันตกอะ
จับ
ปกติปะ
มันมันกระตุกไหม
ใช่
โอ เค
เต็มตัวดิเต็มตัว
ร้อนมาก
ให้อาจารย์โจ้ เต็มตัว
โอเคครับไปแล้วครับวันนี้เก็บบรรยากาศให้ดูเล็กน้อยนะครับ
มันย้อนแสง
ใครสนใจก็ลองมาเที่ยวดู ที่วัดมณีวงศ์ดงละครนครนายกครับไปแล้วสวัสดีครับ
ได้จบ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ